เป็นไงบ้างครับ
2 3 4 5เฮ้ยมันมั่วเลยเนี่ย แอร์แบ็กไม่ได้ใช้แล้วนี่
ใช่ แอร์แบ็กไม่ได้ใช้แล้วครับพี่น้อง
เราไม่ต้องสนใจมันละ <coughs> เมื่อกี้ได้ยินแบบเสียงแต่
ขอใหม่ดิ
อย่าพึ่งเลย
จะพึ่งเลย บีบมันดังหน่อยให้คนแถวนี้ก็ตื่นหน่อย โอเคแสดงว่า
สายขาด
สายขาดโอ้โห แล้วพี่สายต่อสายเท่าเดิมหรือยาวกว่า
เท่าเดิม
แต่ไม่มีผลเรื่องสายยาวสายสั้นใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ทำไมมันขาดได้ไง
มันหลุดเนี่ยจังหวะมันหลุด
เหรอ
เพราะมันก็ไปพร้อมกันน่ะ
อืม
มันขึ้นอยู่กัน บักกีผมถึงไม่ค่อยชอบบักกีไงอะไรบักกีแล้วมันชอบขาด
คือช อบคีบเลยใช่ไหม
ชอบคีบเลย
คีบล็อกแน่นๆเลย ยังไงก็ไม่หลุด
ไม่หลุด
<laughs> ต้องการทำงานแบบไม่ให้งานเวียนวนหาตัวเองใช่ไหม ทีไปทีเดียวดีทีเดียวเลย
จับนี่ไว้ จับให้แน่นๆ พอ
แน่นปึ๊ก
อ้าว อันนี้ผมลืมขัน
ต้องถอดใหม่ไหมเนี่ย
ถอด
<laughs>
ผมนึกว่าถอดสวมล่างไง
จบกันเอาใหม่ อุตส่าห์ขยับซะเต็มที่เลย อันนี้บล็อกเบอร์อะไรพี่
เบอร์19
19ทีอย่างเงี้ยดังดีเลยแป๊ดๆเลย ช่างในช่างอีกท่านหนึ่งบอกว่าให้ซื้อแต่ใหม่มาเลย โอ้ย ชั่วโมงบินมันต่างกันนะ ชั่วโมงบินมันต่างกัน อีกดอกนึงอีกดอกนึงอีกดอกนึง
ทีหลังอย่าพกหลายดอก
ไม่ผมชอบหลายบ้าน
อันนี้ของด้านล่าง ช่างมันเถอะ รถเราเอง
ไม่เป็นไรใช้ไปเถอะพี่มันใช้ได้แค่นั้นนะจบ รถใช้งาน
ลืมอะไรก็
ไม่มีแล้วพี่ เจ๋ว
เจ๋วมีผัวไปแล้ว เจ๋วมีผัวไปแล้ว
ลูกกี่คนแล้วพี่
ไม่รู้
เล่นสไนช่างเหนื่อยเลยครับหายใจฟืดฟัดฟืดฟัด เกือบจะได้เปลี่ยนสเปรย์รอบใหม่แล้วนะ ดีมีสำรองไว้
อาทิตย์หน้าหยุดหลายวันด้วยผมต้องรีบทำ
จะไปไหนอีก
โรงพยาบาลไง
อีกแล้วเหรอ คุณพี่มีชีวิตอยู่กับโรงพยาบาลตลอดเลยเหรอพี่ไม่เบื่อเหรอ
เบื่อ
มีอะไรกับหมอเปล่า
มีอะไรอ่ะ
<laughs> เสียเงินให้หมอดิ จับไหมจับไหม
จับหน่อยก็ดี พอ
ลึกเลย
ตึก อยู่ ไม่ต้องเสียบก็ได้มั้ง เมื่อกี้อันนี้ มันก็ไม่ได้เสียบ เพราะมันถอดถุงลมทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
มันก็วางไว้เฉยๆเข้าใจไหม
โอเคเข้าใจ
หรืออยากจะเสียบ
ไม่ต้องก็ได้พี่ แล้วเสียบแล้วมันใช้ได้ไหมถุงลม
ไม่ได้หรอก
<laughs>
มันไม่ระเบิด
เจ๋วเลย
จะมีผัวไปแล้ว
รถตู้ 5L หัวจรวดปี 2004 แต่ไม่ดังนะครับ สรุปก็คือสายขาดนะ เขาเรียกสายอะไรพี่เมื่อกี้
สายเก้า
สายกาวขาด
อ่ะเก็บ
เสร็จเรียบร้อย วันนี้ขอบคุณช่างเปิ้ล
อ่ะกล่อง
มนตรีคาร์เซอร์วิส
เก็บ
ซอยพหลโยธิน 54 ซอยจันสวน แขวงคลองถนนเขตสายไหมนะ มาซ่อมรถตู้ ที่ อู่ซ่อมรถวอลโว่ แต่ก็ซ่อมได้สารพัดนะ สารพัดอเนกประสงค์นะเช็คดูแล้ว แต่ไม่เสียนะ แต่ดังปกติ นะรีเลย์ก็ปกตินะ สายกาวขาดเฉยๆบรรยากาศครับพี่น้อง ลมเย็นดีครับ สบายครับสบาย ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย คือสายอะไรพี่
น่าจะเป็นสายกาวแหละ
เหรอ สรุปมันขาดแล้วพี่
ขาด
ขาดยังไงก็ยังไงก็ไม่ดังใช่ไหม
เอาเก็บ ยังไงก็ไม่ดังไม่ครบวงจร
สันนิษฐานว่าเนี่ยมันหมุนแรงไหมวะพี่หรือว่ามันสายมันสั้นไป
ไม่ใช่อะเกิดจากที่ว่าหนึ่งช่วงที่บักกีมันอาจจะไม่ติดแต่ติดแบบปิมๆ
ครับ
แต่ตอนนี้ผมหนีบเลย
หนีบเลยรับรอง
รับรองอยู่ยาว
เพิก อะไรวะ
เดี๋ยวนะผมใส่ผิดแล้วปึ๊บ ใช่ป่ะไม่ใช่ นี่อันนี้อยู่นี่ อย่างนี้ อ๋อไอ้นี่มันผมใส่กับนั่นเอง เดี๋ยวนะ เมื่อวานเจอแดงอยู่เม็ดนึง
ตอนนี้ก็กำลังประกอบเข้านะ สาเหตุน่าจะเกิดจาก สายกาวมันขาด
ก็จริงๆแต่ละอย่างมันพังยากอยู่แล้ว
ผมก็ว่างั้นเลยสเปรย์แล้วมันจะพังอะไรไปขนาดนั้นแต่เหมือนกัน สุดท้าย ก็ขอให้มันเจอที่เส้นสายกาวแล้วกัน มันก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมพี่
ไม่มีอะไรมันก็เหลือเรื่องรีเลย์แหละ ไม่รู้มีหรือเปล่ารุ่นนี้
หาไม่เจอ
ไม่รู้อยู่ที่ไหนเพราะเราไม่ได้ช่างรุ่นนี้
ลอง sample บีบดูไหม
มันต้องใส่นี่ก่อนแล้วก็กลัวเดี๋ยว
อืมเหรอ
แอร์บ็อกแบ็กระเบิด
เอาเหรอ ทำทรงเดียดไม่ได้
เดี๋ยวนะ หนึ่ง ปึ๊บ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ
สรุปมันหมุนกี่รอบพี่
สี่รอบห้ารอบ
หมายพวงมาลัยนะ
อันนี้ห้ารอบ ห้ารอบโอเค มันจะแบ่งเป็นสองช่วง หนึ่ง สอง สองครึ่ง
เป๊ะเลย
ก็แบ่งคนละครึ่งไง อ้าวมันขึ้นอย่างนี้วะ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบเฮ้ย สี่รอบเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย ใช่หรือวะ
เราจะเช็คยังไงพี่
อันนี้นะ
สเปรย์มาเสียไม่เสีย
โอ้โห ใช้มิเตอร์เช็คนะ
พี่เป็นยากพี่เรื่องเอาใหม่สับใส่เลยดิ
สับสายปั๊ม มันไม่ได้ดูสิ
เป็นไง
เห็นป่ะหัวมันอยู่เนี่ย
ต้องต่อหัวมันใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยว อันนี้เขาไม่ได้ใช้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้หลุดหรือเปล่า
เป็นไปได้พี่ ไหนดูดิ ใช่อาจจะสายขาดหรือเปล่า
เอานี่เก็บไว้
เพราะว่ามันหมุนไปหมุนมาใช่ไหม
ใช่
มันอาจจะขาด เป็นไปได้หมด สาย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ขาด
โอ้อยู่ครับ ฮัลโหล นิดหน่อยครับผม ครับ สวัสดีครับ
แสดงว่า สายขาด
ไปครับ
ชัวร์
ก็มองไม่เห็นเนี่ยเมื่อกี้ไง
เหรอ
นี่ไง มันถูกเชื่อมต่อไว้เนี่ย เห็นเปล่า
เวลาติดเครื่องแล้วมันก็จะเออนั่นแหละมันสั่นแก๊กแก๊กแก๊กแค่นั้น
ติดเครื่องใหม่ๆใช่ อ่าฮะ
มันสั่นประตูหรือนี่คืออะไร
นี่ contact ริว
ฮะ
contact ริว
อยู่ในนั่นเหรอ
ผมว่านะ
ว่ายังไงครับ
ตัดแม่งทิ้งเลย แล้วก็
เชื่อมใหม่
ไม่เชื่อมฮะเชื่อมแล้วสายเสียหมด
ไฟเผาเลย ไฟเผาเลยใช่ไหม
เชื่อมแล้วสายเสียหมด
แล้วทำไง
มันร้อนไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมหานั่นก่อน
คีบเอา
อย่าไปอะไรก็ว้าว ทีเรียกว่าเขาจะทำรถในซอยก่อน มันหลายวันแล้วยังไม่ได้ไปทำอีก
รถในซอยเป็นไร
มือเปิดประตูเปิดไม่ได้ แล้วก็ แอร์ไม่เย็น เย็นแต่เย็นน้อยแต่มาเติมชาน้ำยาแอร์
สเปรลนี่มันสั่งจากสเปรลไปเป็นไปใช้ที่แต่ใช่ไหมพี่
ผมไม่รู้มันมีรีเลย์อีกเปล่า
สัญญาณอ่ะ มันอยู่ที่ไหนดีเลย
ไม่รู้เหมือนกันในเนี้ย ต้อง search ดู ไหนขอลงหน่อย อืม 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 หนึ่งตัว อืม รู้อะไรเหรอวะ
สเปรลมันจะเสียไวขนาดนั้นเหรอพี่
ตอบยาก
ตอบยาก
บางทีมันขึ้นอยู่อายุมันด้วย
เนอะ ของมึงเพิ่งลงจากเรือมาจากญี่ปุ่นเนี่ยนะพี่
เอ้า ไม่งั้นก็จะมีอะไรขายทำไมอ่ะ
เนอะ เอามาให้เปลี่ยนเรื่อย
ตัวอะไรซื้อมา
ๆ3,500พี่รวมสไปรัล
แต่ก่อนนนโวตัว8,000กว่าบาท
โอ้โห เฉพาะสไปรัลหรือพวงมาลัยด้วย
ไอ้ตัวนี้อย่างเดียวเขาเรียกคอนแทคริว
คอนแทคริว แพงนะวอลโว่
ยี่ห้ออื่นเป็นหมื่น
เหรอ
ไม่ได้สูบบุหรี่แต่
มีพกไว้